ค่ะโดยความฝันของหนูนะคะ คือการได้ช่วยเหลือคนที่ไม่มีทุนทรัพย์นะคะแล้วก็ต้องการการรักษา สวัสดีค่ะดิฉันนะคะ นางสาวนภัสประเสริฐพันธ์ชื่อเล่นซูจิน มาจากโรงเรียนชลราษฎรอำรุงจังหวัดชลบุรีค่ะ ส่วนตัวความรู้สึกหลังสอบติดนะคะ ก็คือรู้สึกดีใจมากๆ ไม่คิดเลยว่าจะสามารถสอบผ่านได้ค่ะ
ทำไมถึงอยากเรียนคณะนี้คะ
สาเหตุที่อยากเรียนคณะนี้นะคะ เพราะว่าส่วนตัวได้เห็นคุณแม่เนี่ยทำงานในสายอาชีพแพทย์มาตลอด รวมถึงพี่สาว ก็เลยรู้สึกว่าเป็นอาชีพที่มีความมุ่งมั่น มีความน่าสนใจ แล้วก็ได้ช่วยเหลือผู้คนเยอะมากๆค่ะ
โอเคลงคอร์สอะไรของ
ลงคอร์ส train ความถนัดแพทย์ไว้ค่ะ
โอเค มาเรียนที่เป็นไงบ้างคะประทับใจอะไรบ้าง
มาเรียนวันนี้นะคะก็รู้สึกประทับใจมากๆค่ะ เพราะว่าได้ติวทั้งในด้านของจริยธรรมแพทย์ ในด้านความรู้รอบตัวค่ะ แล้วก็รวมถึงการทำ portfolio แล้วก็เรซูเม่ต่างๆด้วยค่ะ
มีอะไรอยากฝากถึงเพื่อนๆคนที่สนใจอยากลงสอบ
ก็อยากจะเชิญชวนทุกคนนะคะให้มาเรียนกันที่ MST MED ค่ะ เพราะว่ามีอาจารย์ที่มีความรู้และความเฉพาะทางในด้านการสอนเพื่อสอบเข้ามหาวิทยาลัยรังสิตค่ะ ได้จริงติดจริงต้อง MST MED ค่ะ